สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้าวันนี้ไปได้แป๊ปซี่บ๊วยมาจ้าเพื่อนๆจ๋าแป๊ปซี่รสชาติบ๊วยจ้ามีแบบมีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่สูตรเนี้ยของแม่เป็นแบบมีน้ำตาลนะคะเดี๋ยวลองมาชิมดูว่าอร่อยไหมแต่กลิ่นบ๊วยหอมมากเมื่อกี้แม่เปิดฝาไปแล้วรอบนึงมันจะพุ่งอ่ะเพื่อนๆก็เลยขออัดใหม่ ลองชิมแบบไม่ใส่น้ำแข็งก่อนนะเพื่อนๆจ๋าแม่ทานคนเดียวนะ กลิ่นบ๊วยชัดเจนเลยเพื่อนๆรสชาติแป๊ปซี่เค็มๆหวานๆรสชาติบ๊วยชัดเจนเลยนะเพื่อนๆจ๋าโอเคเลยนะชัดมากแค่กลิ่นก็ได้กลิ่นบ๊วยแล้วถ้าคนกินบ๊วยนะ โอเคเพื่อนๆอร่อยมาก confirm อร่อยมากอันนี้จะเป็นสูตรที่ไม่อันนี้สูตรมีน้ำตาลเนาะเขาจะมี2สูตร เดี๋ยวกินแบบมีน้ำแข็งนะ ว่ารสชาติบ๊วยจะหายไปไหมเพื่อนๆอันนี้กินแบบมีน้ำแข็งนะ